เฮ้ย มีหนู อยากจะไปเกาะอื่นน่ะต้องไปไงอ่ะ อ๋อก็ไปได้ดิ อยากจะกินเนื้อ จะกินเนื้ออะไร ก็ ไม่ไปหาฟาร์มหนึ่งอ่ะฟาร์มไหนครับ ก็ฟาร์มที่ฉันเคยเห็นอยู่ บนเกาะเกาะไหนครับ มันค้าง โอ้โห ก็ไปได้นะ โอเค ก็เดี๋ยวนะลืมแนะนำตัวก่อน ก็กราบสวัสดีคนด้วยนะครับ ในช่อง KMC ครับวันนี้จะมา ไปเกาะอื่นกัน เย่ไหนพูดคนเดียวเหรอ ใช่ครับ โอ้อันนั้นก็ อีกนิดนึงฮะ นายช่วยไปหาเพื่อนฉันหน่อย เพื่อนอะไรครับ ช่วยเลย เพื่อนฉันอยู่ตรงเกาะ ไอ้เกาะวัวฮะเกาะวัว ช่วยเลย ไปหา โอเค ต้องตามไป ตามน้ำไป อ๋อ มีไม้เหลืออยู่อ่ะ นายช่วยไปหาหมูฉันหน่อยนะโอเคครับ ก็น่าจะเป็นคลิปที่ น่าเบื่อมั้ง เขาแค่ไม่ไปหาเพื่อนเฉยๆต้องระวัง ฟังดีๆด้วยโคตรสูง หวัดดี เฮ้ยนายมาฟังแค่ฉันทำไมเอ้า รู้ด้วยนะครับรู้ด้วยดิ แล้วเขาให้ผมเข้าทางไหน เออว่ะ มุดเข้าไปดิ เข้าทางนี้ไหม เอ้ย อุ้ยโอ้โหเจ็บ เป็นไงเจ็บไหมเจ็บ เนี่ยนายต้องการอะไรอ๋อเพื่อนให้มาหาเนี่ย อ๋อ นายช่วยทำภารกิจหนึ่งหน่อยได้ไหม ฮะภารกิจไหนอ่ะ ช่วยไปหาของหน่อย ของนะครับ แค่ ของแบบ ค้าง ว่า โอ้โห ลารถ โอ้ยค้าง อือหือ อือหือ ก็ไปหาของใช่ไปที่ตรงนั้น ตรงไหนนะครับ ตรงที่เขียวๆนั่นอ๋อเขียวๆ โอเคได้เวลาผจญภัย ต้องไปหาต้นไม้อีก ต้องหาทรัพยากรเพิ่ม ต้องหาทรัพยากรจากไหนวะ ไม่ใช่ขุดหินไง อือหือ ก็ให้มาทำภารกิจอะไรดีวะ ก็ขุดหิน นำมาทำเลยเหรอ อ๋อก้อนหิน มาทาน ขุดถ่าน ขุดที ไปสู้กับ monster น่าใช่นะ ตรงที่เขียวๆนั่นเป็นที่ของ monster อือหือ โอ้โหโคตรแหลก เซิร์ฟนี้น่าจะแหลกอีกนานนะ เออ อืม เออใช่ไปขอไม้จากเขาหน่อยดีกว่า เขาจะมีไม้ อืม เอออ้า เอ้ยตายอีกแล้ว อุ้ย เฮ้ย หนู มีคนมาช่วยหนูไว้ช่วยอะไรครับ ช่วยเก็บของให้ไง แถมเขาก็ให้ไม้หนูนี่นะอุ้ยไม้64แท่งอุ้ยเยอะจง โอ้เยอะ ไม้64แท่ง อืมอืม อืม เดี๋ยวนะครับดาบก่อน ไม้ต้องมีดาบ ใช่ไหม64แท่ง ต้องค้าขวาว่าคำไม้เหรอ อืม ขวาแล้วกัน ง่ายดี อือหือ ก็น่าจะไปตรงสีเขียวนั่น ทำภารกิจให้เขาภารกิจอะไรว่าสมบัติเหรอ น่าใช่นะ ไปของหนึ่งอ่ะ ต้องทำ โอ้ตกลงไปนี่ตายเลยนะถ้าในความเป็นจริงอ่ะ ในเกมอ่ะมีคนหนึ่งที่ช่วยเราอ่ะ เออ เออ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 เอา อะไรวะ เอา ค้างอีก เอา ก็อะไรวะ อุ๊ย skeleton นั่นไง ให้ทำให้กีเสียงตายอีกแล้ว เสียงอย่างนี้กูโคตรไม่ชอบเลย อือหือ ได้แล้ว ต่อไปก็ขูดหิน โอ้ม อุ๊ยวางก่อน โอ้โห มากันเป็นฝูงเลยเฮ้ยฟะ โอ้อุ๊ยฟาวซอมบี้ เอาว่าเวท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  เออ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  เฮ้ยดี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  อุ้ยแหลกเอา เอียงวะ ดูดิ โอ้ย นี่มันภารกิจโคตรเสี่ยงชัดๆโคตรยังเสี่ยงแล้วใครมันเติมไปเนี่ย โอ้โหใครเติมให้เนี่ย โอ้ยดีดีดี นี่ใครมาโอ้โห โอ้โห ก็ทำฟาร์มพอยต์ก่อน นะฟาร์มพอยต์ ฟาร์มพอยต์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออตกอีกแล้ว โอ้ยจะบ้าตายเลยเนาะโอ้โหแม่ง โคตรบัดซบที่สุดไอ้เพชร ไอ้ของนั่น อ๋อนั่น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  เห็นแล้วเห็นแล้ว ตรงริมตรงริม ฟาร์มซอมบี้ เออนั่นแหละ โอเค แล้วก็กูจะขุดหมดไหม เออขุดให้หมดขุดให้หมด ไม่ให้มันเหลือ เฮ้ย กล่องนั้นกล่องอะไรอะ อุ๊ยกล่องทอง 9 เม็ดหรือว่าเขาจะเอาทอง กันแน่ เออใช่ ทำภารกิจเสร็จแล้ว โอ้โหภารกิจคนลำบาก โอ้ โอ้ย โอ้ย โอ้ยแม่งอุตส่าห์แม่งเผลอกระโดดปุ๊บชีวิตเปลี่ยนเลยโดน skeleton ฆ่า ป๊าดโดน skeleton ฆ่าอีก ผมชอบเลยได้ของจากกรยัง ได้แล้วครับ นี่เนี่ยได้ยินดิ นี่กับทอง อุ้ย2ก้อนขอบคุณมาก ทองของคุณนะครับช่วย แต่ทองเก้าก้อนไปไหนอ๋อความตกไป ฮะตกตรงไหน อ๋อโดน skeleton ยิงตูด อ๋อเก็ตเลย ใช่ ผมสามารถใช้วนได้ใช่ไหมครับอู้ช่วยด้วยดิ มีที่รองไหมลองไหนครับ โอเคครับจะมาข้างหน้านะ โอ้โหทำภารกิจเสี่ยงตายเพื่อเอามาให้ทองเขา โอ้โหตอนแรกทองมีแค่9ก้อนแต่ เราหาทองไม่เจอก็เลย ทำของเขาอีก เราสามารถใช้ของเขาได้ โอ้โห โคตรเสี่ยง ได้ของกลับมาได้ของอะไรกลับมาบ้างไหมอ๋อได้อันนี้ครับ ฮะ วันนี้เหรอ ใช่ครับเนี่ย โอ้โหโคตรสวยแถมโคตรเก่า โอ้โหก็เก่าจริงนะครับ จะเอาไปทำอะไรดี ก็ไปเหล่านี้กัน ก็ขอจบคลิปเพียงนี้นะครับคุณผู้ชมบ๊ายบายคุณผู้ชมขอจบคลิปเพียงนี้นะครับบ๊ายบายโคตรเสี่ยง